สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ TbomCH นะครับนี่เกม Free Fire Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับเรื่อยๆนะครับผมเนาะก็ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของเดือนนะครับวันที่30 มิถุนายนนะครับก็ Lucky อีกแล้วนะครับสปิริตมังกรนะครับผมเนาะเป็นวันอาทิตย์นะครับมาทั้งหมด7วันนะครับ18 ชั่วโมงก็7-8 วันนะครับผมเนาะถ้าเราเหมาเลยนะครับราคาเดิมเลยนะครับเมื่อวานก็เหมานะครับหลายๆคนว่าเฮ้ยทำไมมีเพชรเยอะไม่เห็นสุ่มให้ดูใช่ไหมครับ ก็จริงๆแล้วผมสุ่มใน stream นะครับมีแจกเพชรด้วยหลายๆคนรู้อยู่แล้วนะครับก็ตามมาได้นะครับตอนแอปแดงหรือว่าแอป YouTube เนี่ยพี่บอมจะทำการ preview ก่อนนะครับให้ทุกคนตามมาดูหรือว่าตามมาอัพเพชรอะไรประมาณนี้ครับคนดูเนาะใครอยากได้ใครอยากโดนนะครับตามมาดูใน stream ได้นะครับผมเนาะตามแฟนเพจได้หรือว่าต่อได้นะครับผมพี่บอมลงใน2แอปเลย stream นอนทีเดียว2แอปเลยนะแต่แอปแดงไม่ได้ stream นะครับเพราะว่าคอมไม่ไหวนะครับผมเนาะเนี่ยผมสุ่มทุกตู้นะครับไม่ว่าตู้ไหนผมเอาหมดนะครับหลายๆคนรู้อยู่แล้วนะครับว่าอ้าวถ้าผมไม่สุ่มจริงอ่ะทุกคนผมมีทุกอย่างได้ไงนะครับ ครับ อย่างจริงๆนะครับอันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับน่าจะราคาเดียวกับเมื่อวานนะครับสุ่ม ID Free Fire ไม่มีเกลือ99 บาท ในเว็บที่น่าเชื่อถือที่สุด ได้หมวก F แท้ๆเลยทุกคนไปลองเข้ากันนะมีหมวก F จริงๆมี2ใบเลยเว็บแจก ID ทุกวันนะครับต้องมาสุ่ม ตอนปล่อยรางวัลได้จะได้เลย และมีบริการเติมเพชรเพียงใช้ UID มีรหัส Free Fire และขายปล่อยเช่าด้วยเว็บนี้ราคาถูกมากๆเพจร้านมีแจกโค้ดสุ่มรหัสฟรีด้วยเข้าลิงก์ตามคลิปได้เลยวันก็เหมาไปนะครับ ราคานี้มันจะไม่ถึง 2,000 นะคนดูผมคิดผิดตอนนั้นนะครับบอกว่า 2,000 เนาะ1922 นะครับเหมาตู้นะครับผมเนาะเหมือนเดิมนะครับมีชุดนะครับแล้วก็มี skin มีดนะครับผมแล้วก็เป็นทางด้าน skin ระเบิดนะครับ แล้วก็นี่เป็นตาล่านะครับ ของปืนอื่นๆมากมายนะครับสวยนะชุดนะครับ ก็ใครอยากได้ใครอยากโดนก็ต้องสุ่มกันนะครับ ต้องจัดนะครับไอฟรีนะครับก็7 ปี Free Fire นะครับอย่าลืมนะครับเนาะ ครับแต่พรุ่งนี้ผมชอบเลยมีบัตร24 ชั่วโมงนะครับตั้งแต่วันที่1นะฮะ ดีมากๆแล้วก็บัตรการแต้มลดนะฮะดีเลยนะครับ รอได้เลยนะครับแล้วก็ภารกิจ7 ปีนะครับพี่บอมก็อธิบายไปแล้วเนาะก็ยังไม่อธิบายไปแล้วมั้งนะฮะ การรับไอวอการ ปลดล็อกอะไรเงี้ยครับพี่บอมบอกว่าดีดีมากๆเลยนะ เราใช้ตัวละครที่ชอบที่สุดก็คือเอล็อก เห็นปะเราชอบตัวไหนอะไรไงฮะ ประมาณนี้ครับแล้วก็ เราใช้อะไรเยอะเนี่ยส่วนลดของในเกมโหมดทั่วไปกับไปเล่นเอ็มคิดถึงนะฮะ ครับ ไป ครับเดี๋ยวก็มา skin ผมว่านะครับ เนี่ยเราแบบว่าใช้ลูกซองควงเยอะนะ ก็จะมี story นั่นแหละนะครับว่าเราเล่นยังไงเล่น Free Fire ครั้งแรกเริ่มต้นการเดินทางไม่ลืมตอนนี้เพื่อนครบ10 ปีได้ นี่ผมผ่านมา1981วันนะครับความทรงจำเนาะเล่นมาตั้งแต่2019ไหมผมบอกแล้วนะครับมันไม่ได้โกหกนะเกมนะครับ เป็นความหวังของทีม นึกถึงกันไหมนะครับเมโลดี้นะครับ เรื่องตลกที่ผ่านมานะครับจุดจบชีวิตมักจะปิดลงหลังจากนั้นบีบเพื่อความปลอดภัย ฉันชุบชีวิตเพื่อนร่วมทีม ผู้เล่นทั้งหมดนะครับโอ้เยอะมากนะ ก็ มานี้เลยนะครับคะแนนปืน มีกำลัง มีการกระจายทั้งสิ้นนะครับ234สร้างความเสียหายทั้งหมดนะครับโอ้โหเยอะมากนะครับ90,000 กว่าเกือบแสนนะครับ อาวุธในความทรงจำที่ผ่านมาครับ ประมาณนี้เลยนะครับนี่ก็จะปลดไปเรื่อยๆมันจะเห็นความทรงจำของเรานะครับเราก็ไปเก็บภารกิจหรือว่าเก็บโทเค็นนั่นแหละนะครับใครอยากเล่นซีก็เต็มไวนะครับหรือว่าเราจะแบบว่าเป็นภารกิจพิเศษก็ได้นะครับนี่ปะใช้เสียงสะท้อนจากเพื่อน1ครั้งนะสังหารศัตรูในที่ความทรงจำนะฮะ แล้วก็สร้างความเสียหาย 1,000 ในที่ความทรงจำนะครับใช้ท่านกระโดด7 ปี1ครั้งนะครับรับเวกเตอร์ที่คิดถึง อะไรเงี้ยครับแล้วก็ ขึ้นไปก็จะได้โทเค็นด้วยนะครับ นั่นเองนะครับตลาดจะประมาณนี้นะครับผมเนาะก็เดี๋ยวมีกิจกรรมอะไรมาอีกนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่แน่นอนนะครับ แต่หลักๆเนี่ยทุกคนน่าจะเห็นแล้วแหละ skin ปืนอัปเกรดหรือว่าปืนอัพเวลนะครับมาใหม่2กระบอกนะครับ มาใหม่2กระบอกนะครับจะเป็น G18 กับ อาราฟานะครับตัวนี้เลยนะครับ เท่เลยนะมีท่าทางด้วย ท่าทางมังกรน่าจะมาแบบเซต7 ปีเนี่ยผมว่านะครับเนาะ มาทีเดียว2กระบอกเลยเหรอแต่ท่านี่เท่นะครับ อ้าว โดดมาแต่ไม่นานเท่าไหร่นะครับโอ้ยมีควงปืนด้วย อย่างเจ๋งนะฮะแต่สีพิเศษสำหรับคุณนะครับก็เลเวลเนี่ย น่าจะ7นะครับจริงด้วย damage 1อัตราการยิง1นะครับ สถานะนะครับใหญ่มากเลยนะ ประมาณนี้นะครับอันนี้เป็น damage 1อัตราการยิง1น่าจะไม่แพงหรือเปล่าครับทำไมค่า stat มันทำไมไม่โหดเลยครับคนดูเนาะแต่ skin โหดนะครับ skin โหด แต่ท่าไม่โหดอะไรเลยนะฮะ ก็ลองดูแล้วกันนะครับน่าจะไม่แพงหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับอันนี้ตอบไม่ได้นะครับเนาะก็เราดูกันต่อไปนะครับหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากๆครับ